เรียนคณะกรรมการที่เคารพทุกท่าน ดิฉัน นาง Prapimpan Panajaroensawat วุฒิการศึกษาปริญญาตรี คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยศิลปากร สาขาวิชาภาษาอังกฤษ และปริญญาโท คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยศิลปากร สาขาวิชาการสอนภาษาอังกฤษค่ะ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูไม่มีวิทยาฐานะกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ โรงเรียนศรีวินิตวิทยาคม อำเภออินบุรี จังหวัดสิงห์บุรี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสิงห์บุรีอ่างทองค่ะ รับผิดชอบสอนในรายวิชาภาษาอังกฤษชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม ค่ะ วันนี้นะคะขออนุญาตนำเสนอบริบทของโรงเรียน ปัญหาที่มาและแรงบันดาลใจในการพัฒนาผู้เรียนในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ค่ะ โรงเรียนศรีวินิตวิทยาคมนะคะ เป็นโรงเรียนขนาดเล็กค่ะ ความสามารถในการเรียนรู้ภาษาอังกฤษของนักเรียนนะคะ ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ถือว่ายังไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควรค่ะ และจากที่ดิฉันนะคะ ได้จัดการเรียนการสอนที่นี่มา ห้า ปีนะคะ พบว่านักเรียนมีการเปลี่ยนแปลงด้านวิถีชีวิตมากขึ้นค่ะ โดยในช่วงปีที่ผ่านมานี้นะคะ เวลาว่างของนักเรียนนะคะ ส่วนใหญ่จะใช้เวลาสนุกอยู่กับโทรศัพท์สมาร์ทโฟนและอินเทอร์เน็ตค่ะ ซึ่งดิฉันนะคะอยากให้นักเรียนเนี่ยมีความรู้สึกสนุกสนานแบบนี้มาเกิดขึ้นกับในรายวิชาภาษาอังกฤษค่ะ เพื่อให้พวกเขานะคะ เกิดเจตคติที่ดีต่อในรายวิชาภาษาอังกฤษ และยังเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพในการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาภาษาอังกฤษอีกด้วยค่ะ ค่ะ เนื่องจากการเรียนรู้ผ่านเทคโนโลยีต่างๆนะคะกำลังได้รับความนิยมอย่างแพร่หลายมากในปัจจุบัน อันมาจากยุคสมัยที่เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว กลายเป็นยุคแห่งเทคโนโลยีและเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์ที่มีการพัฒนาอย่างไม่หยุดยั้ง จึงมีผลทำให้ความชอบ ความถนัด และความสนใจของผู้เรียนที่มีต่อรูปแบบการจัดการเรียนรู้นะคะ เปลี่ยนแปลงไปค่ะ ทำให้การนำเอาเทคโนโลยีต่างๆ มาประยุกต์ใช้กับการจัดการเรียนรู้นั้นนะคะ เป็นสิ่งที่ไม่ไกลตัวอีกต่อไปค่ะ ซึ่งการนำนวัตกรรมทางด้านการศึกษา ที่นำเอาความสนุกสนานและความตื่นเต้นของเทคโนโลยีมาผสมผสานกับเนื้อหาบทเรียนวิชาภาษาอังกฤษนะคะ จะทำให้ผู้เรียนเกิดความสนุกสนานเพลิดเพลิน มีความท้าทาย มีความสุขกับการเรียนรู้รูปแบบใหม่ และยังได้รับความรู้ควบคู่ไปด้วยค่ะทำให้การจัดการเรียนรู้นะคะ เป็นเรื่องสนุกและไม่น่าเบื่ออีกต่อไปค่ะ ยิ่งไปกว่านั้นนะคะ ในปัจจุบันทิศทางของการเรียนการสอนสมัยใหม่นะคะ เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมค่ะ จากการเน้นหนักที่วิชาการนะคะ เป็นการเน้นไปที่ให้ความสำคัญไปที่ผู้เรียนค่ะ การสอนสมัยใหม่นะคะ จึงเน้นไปที่การจัดกิจกรรม และสื่อการสอนที่น่าสนใจทำให้ผู้เรียนนะคะ สามารถเข้าใจและสามารถทดลองทำได้ด้วยตนเอง หรือว่าเป็น learning by doing นั่นเองค่ะ ด้วยเหตุนี้นะคะ ดิฉันจึงได้มีการนำเอาเทคโนโลยีการศึกษารูปแบบใหม่มาประยุกต์ใช้กับการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาภาษาอังกฤษ เพื่อให้ผู้เรียนนะคะได้เล่นและได้เรียนรู้ภาษาอังกฤษนะคะ ไปพร้อมๆกัน อันเป็นที่มาของรูปแบบการจัดการเรียนการสอนวิชาภาษาอังกฤษแบบ พี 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 ร่วมกับแนวคิด ที แพ็ค Model ในครั้งนี้ค่ะ เพราะแนวคิด ที แพ็ค Model นะคะ เป็นหนึ่งในวิธีการที่บูรณาการองค์ความรู้ในเนื้อหาผนวกกับวิธีการสอนและเทคโนโลยีเข้าด้วยกันค่ะ ยิ่งไปกว่านั้นนะคะ หากบูรณาการร่วมกับรูปแบบการสอนภาษาอังกฤษแบบ พี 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 นั่นคือรูปแบบการสอนภาษาเพื่อการสื่อสารตามธรรมชาติ จะยิ่งทำให้สามารถแก้ปัญหาการขาดเทคนิควิธีการสอนที่ดี และการขาดการใช้สื่อการสอนที่ทันสมัยได้ค่ะ ดังนั้นนะคะ จากที่กล่าวมาแล้วข้างต้น ดิฉันจึงเล็งเห็นว่า ดิฉันสามารถนำรูปแบบการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาภาษาอังกฤษแบบ พี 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 มาบูรณาการร่วมกับแนวคิด ที แพ็ค Model เพื่อพัฒนาทักษะความรู้ภาษาอังกฤษให้กับนักเรียนได้ค่ะ โดยหลักการสำคัญนะคะของความรู้เนื้อหาผนวกวิธีการสอนและเทคโนโลยี หรือ Technological Pedagogical Content Knowledge หรือ ที แพ็ค นี้นะคะ เป็นแนวคิดที่ได้รับการเผยแพร่ในปี สองพันแปด นะคะ โดยโคลเลอร์และมิชรานะคะ โดยบูรณาการความรู้ทั้ง สาม มิติเข้าด้วยกันดังนี้ค่ะ หนึ่งนะคะคือความรู้ด้านเทคโนโลยีนะคะ หมายถึงความรู้ความสามารถของผู้สอนที่เกี่ยวข้องกับการประยุกต์ใช้สื่อ อุปกรณ์ในด้านเทคโนโลยีสารสนเทศทางการศึกษานะคะ ทั้งในเรื่องของซอฟต์แวร์และฮาร์ดแวร์ รวมไปถึงอุปกรณ์ต่อพ่วงที่เกี่ยวข้องนะคะ เพื่อใช้ประกอบการจัดการเรียนการสอนให้สอดคล้องและเหมาะสมกับเนื้อหาวิชาและผู้เรียนค่ะ สองนะคะ ความรู้ในเรื่องของวิธีการสอนค่ะ หมายถึงครูผู้สอนนะคะ รู้ถึงกลยุทธ์และวิธีการจัดการเรียนรู้ที่หลากหลายนะคะ มีการฝึกฝนตามแนวการเรียนรู้การสอนภาษานะคะ เพื่อให้ผู้เรียนสามารถพัฒนาสมรรถนะทางด้านภาษาได้อย่างเหมาะสมค่ะ และสามนะคะ คือความรู้ด้านเนื้อหาค่ะ หมายถึงสาระความรู้เนื้อหาองค์ประกอบสำคัญทั้งหมดที่จะทำให้ผู้เรียนนะคะ สามารถสื่อสารภาษาได้ค่ะ ต่อมานะคะเป็นเรื่องของรูปแบบการสอนแบบ พี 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 หรือว่ารูปแบบการสอนภาษาเพื่อการสื่อสารตามธรรมชาตินะคะ โดยจะแบ่งออกเป็น สาม P หรือว่า สาม ขั้นตอนนะคะ โดย P แรกนะคะก็คือ presentation ค่ะ ก็คือขั้นนำเสนอค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ ผู้สอนจะนำเสนอแล้วก็อธิบายหลักการสำคัญของภาษานะคะ เพื่อให้ผู้เรียนเนี่ยเกิดการเรียนรู้และเกิดการเชื่อมโยงในสิ่งที่กำลังจะเรียนแล้วก็ภาษาเพื่อให้ใช้ในชีวิตจริงได้อย่างต่อเนื่องมากยิ่งขึ้นค่ะ P ที่สองนะคะคือ practice ค่ะ ขั้นฝึก ในขั้นตอนนี้นะคะ ผู้เรียนจะได้ใช้ความรู้ทางภาษาที่เรียนมาในการทำกิจกรรมนะคะ ที่ผู้สอนเนี่ยได้เตรียมไว้ให้ โดยการใช้ภาษาในขั้นตอนนี้นะคะ จะเป็นแบบควบคุมค่ะ เพื่อให้ผู้เรียนนะคะ ได้ฝึกใช้โครงสร้างที่กำลังเรียนอยู่ในขณะนั้น โดยมีจุดมุ่งหมายนะคะ เพื่อกระตุ้นให้เกิดความเข้าใจ ความแม่นยำ และความมั่นใจในการใช้ภาษา โดยผู้สอนนะคะ สามารถใช้วิธีการที่หลากหลายในการจัดกิจกรรมได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมกลุ่ม กิจกรรมคู่ หรือกิจกรรมเดี่ยวค่ะ P ที่สามนะคะคือ production ค่ะ คือขั้นสร้างผลงานนะคะ ในขั้นตอนนี้นะคะ ผู้เรียนจะมีบทบาทสำคัญที่สุดในกระบวนการเรียนรู้ทั้ง สาม ขั้นตอนค่ะ ผู้เรียนจะได้ใช้ความรู้ในวิธีการทำกิจกรรมนะคะ ได้อย่างอิสระมากที่สุดค่ะ ได้สร้างสรรค์ผลงานใหม่จากความคิดของนักเรียนเองนะคะ และกิจกรรมต่างๆนะคะ จะเป็นลักษณะการประยุกต์ใช้มากกว่าการใช้กิจกรรมในขั้นตอนของการฝึกฝนค่ะ โดยมุ่งหมายของหลักกิจกรรมในขั้นตอนนี้นะคะ ก็คือให้ผู้เรียนนะคะ สามารถใช้ภาษาได้อย่างคล่องแคล่วและเป็นธรรมชาติค่ะ โดยบทบาทของผู้สอนนะคะ จะเป็นการกระตุ้นส่งเสริมและให้กำลังใจผู้เรียน ให้มีความมั่นใจที่จะใช้ภาษาให้ได้มากที่สุดค่ะ โดยดิฉันนะคะจะได้เพิ่มขั้นตอนนะคะในช่วงต้นและช่วงท้ายของรูปแบบการจัดการเรียนการสอนของ พี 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 นี้เข้าไปนะคะ โดยขั้นต้นนะคะดิฉันจะเปิดด้วยขั้น motivation หรือว่าขั้น warm up ก่อนนะคะ โดยขั้นนี้นะคะจะคือขั้นกระตุ้นความสนใจของผู้เรียนนะคะ ให้ผู้เรียนเนี่ยเกิดความพร้อมในการเรียนในรายวิชา โดยจะนำเอากิจกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเกมเพลงหรือคลิปวิดีโอนะคะ หรือการถามตอบเกี่ยวกับเรื่องที่กำลังจะเรียนนะคะ มาใช้ในขั้นตอนนี้ และขั้นท้ายสุดที่ดิฉันเพิ่มเข้ามานะคะ ก็คือขั้น wrap up หรือว่าขั้นสรุปนะคะ ซึ่งจะเป็นขั้นตอนสุดท้ายของบทเรียนนะคะ โดยมีจุดประสงค์คือเพื่อให้ผู้เรียนนะคะ ช่วยกันสรุปสิ่งที่ได้เรียนมานะคะ ร่วมกันค่ะ โดยจุดประสงค์ที่ดิฉันเลือกที่จะจัดรูปแบบการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาภาษาอังกฤษแบบ พี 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 ร่วมกับแนวคิด ที แพ็ค Model นี้นะคะ ก็เพื่อพัฒนาทักษะการเรียนรู้ภาษาอังกฤษให้กับนักเรียน และเพื่อพัฒนาแนวการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ในการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาภาษาอังกฤษค่ะ จากการดำเนินงานจนเกิดผลตามจุดประสงค์นั้นนะคะ พบว่าการใช้เทคโนโลยีมาเพิ่มประสิทธิภาพในการจัดการเรียนการสอน และการนำรูปแบบการสอนที่เป็นลำดับขั้นตอนอย่างชัดเจนนะคะ สามารถกระตุ้นให้นักเรียนนะคะ มีความสนใจในบทเรียนเพิ่มขึ้นได้ อีกทั้งยังทำให้นักเรียนนะคะ มีส่วนร่วมและมีประสิทธิปฏิสัมพันธ์นะคะ กับกิจกรรมการเรียนรู้ผ่านการปฏิบัติที่หลากหลายรูปแบบนะคะ อันนำมาซึ่งพัฒนาการของทักษะการเรียนรู้ภาษาอังกฤษของนักเรียนค่ะ และจากการที่ครูผู้สอนนะคะ ได้ทำความเข้าใจในปัญหาของการจัดการเรียนการสอนนะคะ ว่านักเรียนเนี่ยต้องการการจัดการเรียนการสอนที่แปลกใหม่ และทันยุคทันสมัย มีการปรับใช้เทคโนโลยีผ่านแอปพลิเคชันที่เกี่ยวกับการจัดการเรียนรู้ต่างๆ มันทำให้การจัดการเรียนการสอนสนุก และได้รับการใช้เทคโนโลยีในรายวิชาภาษาอังกฤษไปพร้อมๆกันนะคะ สะท้อนให้เห็นว่าถ้าครูผู้สอนเนี่ยมีความเข้าใจนะคะในการจัดการเรียนการสอนที่ตรงกับจุดประสงค์ที่นักเรียนต้องการนะคะ จะยิ่งเป็นตัวเสริมหรือเป็นพลังที่จะผลักดันให้นักเรียนนะคะ มีความกระตือรือร้น มีความรับผิดชอบในการเรียนรู้จนนำมาซึ่งการจัดกิจกรรมที่ประสบความสำเร็จค่ะ ซึ่งดิฉันนะคะได้เผยแพร่ผลงานอันนี้นะคะ และได้รับรางวัลดังต่อไปนี้ค่ะ รางวัลแรกนะคะเป็นรางวัลการประกวดผลงานการปฏิบัติที่เป็นเลิศหรือว่า best practice นะคะ โดยดิฉันได้รับรางวัลรองชนะเลิศนะคะ เหรียญเงินค่ะ และรางวัลที่สองนะคะ คือรางวัลการประกวดคลิปการจัดการเรียนการสอนสำหรับ พัฒนาสมรรถนะสำคัญของผู้เรียนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ โดยรางวัลที่ได้รับนะคะ คือรางวัลชนะเลิศเหรียญทองค่ะ โดยรางวัลทั้งคู่นะคะ เป็นรางวัลระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสิงห์บุรีอ่างทองค่ะ ค่ะ นี่จึงเป็นที่มาของรูปแบบการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาภาษาอังกฤษแบบ พี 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 ร่วมกับแนวคิด ที แพ็ค Model ที่ดิฉันนะคะ ตั้งใจใช้มาเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาภาษาอังกฤษในครั้งนี้ค่ะ และสุดท้ายนี้นะคะ ดิฉันขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านนะคะ ที่รับชมรับฟังค่ะ ขอขอบคุณค่ะ